เงาอาดลาดเงาทั้งทั้งไต่เงาทั้งทั้งเทิง
มองได้ล่ะ
แขนกับขาตัวน้องเฮ
โอ้ ไปกันนึกว่ามองนั่นซะเด้
เออก็มองนั่นล่ะ
เออ
ลงต้องลงต้องลงต้อง ลงไปทงที่กะโลกไหลลาย ลงไปมาดินซ้ายได้ยินกาวอน จับยกคนสีดา อยากไปลูกไผ่ยา ฟังลำ ดี ขอเสียงแม่ยาหน่อยค่ะ บ่มีแม่ยาขอเสียงแม่เฒ่าของลูกเจ้า
ขอเสียงแม่เฒ่าได้ครับ
เอา
โอ้ยสงสัยพ่อจะได้ลูกเขยพ่ออยากได้ลูกสะใภ้ซะเด้
อานามาลำผู้เดียวเด้อเจ้าเด้ออย่าเอื้อนข่อย
แน่
โอ้ย ละน้อง นอนเอ้ย เอามาเสียงเงี้ยเป็นสีดีแต่ฮะเนี่ย เอาเนาะ
ถั่วพดเลย
มื่อนี้ข่อยซื้อเอียไม่ได้มื่อนี้ข่อยอวดพี่อวดน้องซะก่อนเอาบานนี้อาจารย์มาแบบประยุกต์บานนี้เฮาอย่าสู่ล่ำโดนเลยถอเขาสิว่ามาล่ำเท่าข่อยยังเป็นสาวอยู่
เออ
มา รอบนี้เกี่ยวก่อนมานี่เกี่ยวพระเอกหมอลำก่อน จะได้หล่อไว้หำเขาสิได้ไหม โอ้แม่อยาวาเด้อ เม็นว่าได้ใช้ เม็นว่าได้ใช้มาเห็นได้ใจงามลูกของมาเห็นได้ใจงามลูกของนี้กูจบแล้วมองจะขอเจ้าให้ใจแสนเสียดายเป็นโลกใจคนไทยอยู่กันในน้องก็ไม่ได้คนเรือหากว่าไม่สนให้น้องเป็นหมอลำตาไม่ตาเจ้าหัวตาหวานช่ำ หวานช่ำมีแฟนประจำมาจะมาแล้วบอกน้องพี่มีก็มีอยู่บ้านบอกว่ายันสำแฟนพอคนเทียนหาคนแมนคนมีพอคนเทียนหาคนแมนคนมีน้องรักพี่จึงได้มาบอนคนไล่เทมาเลี้ยวเลี้ยวมาลำเหลือหาคอสนอตัวพี่พอสนรอแน่โดนมาตั้งแต่นั้นนานรอแน่โดนมาตั้งแต่นั้นนานมาส่งสันนะน้ำโคกันมาน้องเกี่ยวใจเดียวก็ไม่มีได้รัก ใจเดียวก็ไม่มีได้รักพิษแพ้สมัครลูกเขามาจองหัวใจละของน้องยังโสด
อันบ่เนาะ
หัวนมของน้องยังโสด
ว่า
ได้โปรดเถิดคุณพี่ข้าน้องไม่มีปริญญาพอจะส่งเรียนรำจบสั้นตั้งเรียนรำเป็นเหลือมาไปเรื่องบ่มีอะไรประกาศความสามารถของน้องบ่มีน้องรักพี่หรือสิบ่สนใจไอ้หรือไกลก็ เป็นไทยเหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกชายจะได้นั่งนอนกินเส้นสมสักกะมนมันแต่เกาเส้นสมสักกะมนมันแต่เกานะสิมอบให้เจ้าเบิดเพียงสู่อันส่วนเด้อพี่ส่วนนะน้องนั้น น้องนั้นแต่พี่มีเมียยันไปเด้อยันแต่เสียของดีให้พี่ใช้ไปจอ เมียมีละเมียพี่ต้องมาเมียมีละเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มีเอาเมาก็รีบมาเสียเอาเมาก็รีบมาเสียไปเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้เมาไปไหนโลกเมียคอยเฝ้าไปไหนโลกเมียคอยเฝ้าคนไหนไม่เมาคนนั้นผัวเมียเพียงกับเราบอกเมาพักมวนเพียงกับเราบอกเมาพักมวนอยากคนเมาหน้าหาหน้าหาหน้าหาในเมื่อบ้านเต็งดอกเต็งดอกในเมื่อบ้านเต็งดอก สีหน้านวล สีหน้านวล
เป็นหยัง
คนบ่อ้วนของกะใหญ่นักเลงบ่ยาน ตัวนอพี่
เออ
คสิว่าสีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่จังไหนข่อยบ่อ้วนเนาะแต่ว่าของข่อยใหญ่เนาะ
โอ้ย
ข่อยกระตกใส่เจ้าของทีละก้อนเนาะ
เออ
เอารอบนี้นะคะเป็นพ่อหอนเป่าของพ่อพ่ออีเมียเพิ่นว่าโอ้ยมันก็ไข่อยู่ตัวละดีกว่า
มาแล้ว
หมาเหี่ยวใส่สังกะสีอยู่ ขอบคุณค่ะโอ้ยสาขาผัวป๋าบ่ดีหรือป๋าผัว น้ำกันเตี่ยโอเคส
สรุปแยก
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ว่าจังไหน
ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอย
ครับ
นกแตรแตรเอา เขาคือหาแต่นกแต่แต่แต่เขาจะบอกไปเท่าดิ
เอา
นกแองจี้เบิร์ดนี่
นั่งเขาอยู่
เท่าอยู่ดิ
เออ
นกอีหยังนอกมันสมัยใหม่นกหยังแม่ นกน้อยอุไรพรเอา
คือสิเรียนรุ่นเมีย
โอ้ย
นกเพนกวินก็ได้ดอก
นกเพนกวิน
เออ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยซอยแบบไทยได้นี่แม่แม่เคยฟังบ่ค่ะ
เออ
ซอยซอยแบบภาษาไทยได้นี่
เออ
อ้าวเป็นครูบาอาจารย์ต้องสอยเป็นภาษาไทยเนาะแม่เนาะเด็กหน่อยถึงจะฟังทั้งไลฟ์สดกับฟังได้เมื่อนี่
เออ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ครับ
นกเพนกวินบินไปบินมา
เออ
บินไปบินมา
เออ
บินข้ามสังกะสี ใครเป็นเจ้าของหียกมือหน่อยค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ้นจะประยกหมายถึงอย่างวันเนี่ย
บ่เป็นเจ้าของหี
เอาหนีผู้ใด
หีผัวผัวจองแล้ว
อ๋อที่โอเค
อ้าวในรอบนี้อาจารย์จ้าบานสีมาเริ่มตึมตั้มเอาใจผมมาก่อนนักยาวเพราะว่าเพิ่นเป็นเราทาละลานาห้านก็ได้
เออ
กินก็กินแต่เจ้าของละเยสุเดขึ้นมา กินลงไป
ผู้ห้าผู้อยากอยากพอตายซะเด้
กินให้มันเต้นนาห้านคักคัก
เออ
กินแล้วก็กินแล้วก็หัวจักเลยเด้อล่ะสีแต่หัวเจ้าของเลยอย่าสีหัวผู้อื่น
ก็มาดีแท้
อ่ะอาจารย์ลงศูนย์บานนี่ล่องสมัยใหม่เฮา สิบนิ้วพระน้องก้มกราบไหว้ น้อมเทวาไมตรี ที่ ไป หา แม่
ห้องหาเราก็ได้กินเราอีหลี
ห้องหาเราได้กินเราห้องหาเบียร์ได้กินเบียร์ ห้องหาเงินพันมึงแน่นอนสิได้บ่นอ เฮ้ยหมอลำจังไงว่าปากลวงดีแท้แม่
ไอ้หมูข่อยน้ำแน่โอ้ขอบคุณครับผม
ให้โมคอยน้ำแน่
ขอบคุณแม่ต่อยหลายๆครับ
ให้โม อาจารย์น้องตีว่าให้โมคอยน้ำแน่ ขออนุญาตเด้อแม่อันนี้มันบ่แม่นเหล้าบ่แม่นยาได้น้ำเปล่าแล้วเอามาหลอกตาซื่อๆ
เพื่อทับทาเพื่อทับทา
ทำท่าเสร็จแล้วเนาะ
ว่า
คันเรามันก็กินยากแล้วตัวก็แสดงว่าอันนี้มันเป็นน้ำเปล่า
เตี้ยเมื่อก็คืออยากเสียมน้ำแต่ว่า
พวกงามจะบอกพี่ พวกงามจังสี่ละนอนตื่นสวยคือตายนี่ เมียน้ำหัวใสละส่วนตะข่อยเบา
ไหว้ไหว้ไหว้
เนาะเอาหน่ะมันมาว่าถือได้นี่
นี่
เอากินสักคน
เดี๋ยวเพิ่น
เพราะคือคนหัวแถเจ้าภาพบ้านนี่
สิหาว่าอันนี้เป็นเหล้าจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เหล้านะครับเป็นน้ำเปล่านะครับ
เป็นน้ำเป็นน้ำกินในเพื่อนเบิ้งแม่น้ำวน น้ำเห็นมอเขาบอก
น้ำเปล่าอีหลี สมัครน้ำตัวหมอลำให้
โอ้ยจะเป็นตัวครับตัวหอดพี่น้องข้างในสวนอยู่ด้วยนี่
น้ำเปล่าจังไหนคือแจ๋ปาก
สิบนิ้วพระน้องก้มกราบไหว้ น้อมเทวาไมตรี ที่ ไปหา ลูกศิษย์ขอ ขมา อาจารย์ให้นำทาง ขอ ฝากเสียงเสียหา กราบลง ตรงตาม แฟน ว่าของแท้ เสียก็คง คนลานี้เด้อแม่ ยา คือแพ้ มาขาดน้ำยำแล แกงบ่มี แกงบ่มี อ้อยแน่ชายโอ้ย ไม่ได้ นะ ว่ากินน้ำจะเหนือออกพอท้องใช่ไหมเนี่ย ยาย มันแน่นอนอยู่แล้วพี่ วันนี้เอารับสิ่งยาวมาฝากตอนในรูปแบบสามมิตินะจ๊ะ ฟังหอยห่อย่อคู่แล้วมานี่กับฟังเป็นหมอลำซิ่งหมอลำยาวสมัยใหม่ ล่ำใส่สามชาติ จากนามาเป็นหมอลำจากนามาเป็นหมอลำผู้คนพูดทำนินทากันใหญ่ ถ้าหากไม่สมยากใจ ถ้าหากไม่สมยากใจ จะดังเรือไหมและปวาสนา สักนาที่นักชมพรอยู่มัน